บลุงป้าน้าอาครับผม
สวัสดีครับเอาเอา
อ่ะก้มหัวลงสวัสดีครับ มาทางนี้ทางนี้ลูก ก้มหัวยังไงสวัสดีครับ เก่งมาก โอเค Good morning ค่ะทุกคน สบายดีพี่น้องทุกทุกคน <laughs> สิพาลูกชายเวทกับลูกสิพาลูกชายย่างไปหน้าหมู่บ้านซื้อหมูปิ้งพี่น้องค่ะไปะปะปะ ไปลูกปะ เปิดประตูด้วยค่ะเบาๆนะ เปิดได้ไหมคะรอแม่ด้วย รอแม่ก่อนอย่าเพิ่ง
เอายอมแม่
ครับปิดประตูก่อนสิ ปิดประตูด้วย เบาๆนะคะ เดี๋ยวออนปิดประตูพี่น้องปิดเลย โอเคจับมือแม่ค่ะ ไป เดินดีๆระวัง ช้าๆเดินช้าๆ
เราจึงจะ
<laughs> ดีใจไหมดีใจไหมครับ บอกลุงป้านาดีใจไหมครับ ดีใจแม่จะพาไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งพี่น้องค่ะ มีบ่เนาะหวังว่าสิมีเนาะ จับมือแม่พอจับมือแม่ยัง <laughs> จับมือแม่ดีๆจับมือแม่ดีๆ ระวังสะดุดด้วยลูกระวังด้วยนะมองด้วยทางเดินอ่ะ โอเคระวังครับเก่งมากครับ กล้องสั้นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องค่ะมือหนึ่งก็ จับกล้องย่างพี่น้องมือหนึ่งก็จับมือลูกชาย โอ้อากาศเนี่ยมือเช้าสดชื่นขนาดพี่น้อง ระวังรถด้วยลูกเดินดีๆอ่ะ เดินดำริม เดินริมริมค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ ไม่ เดินลูกเดิน บรรยากาศสดชื่นพี่น้อง อากาศตอนเช้าๆสดชื่นมากๆ เดินไปเซเว่นระวังเดินดีๆมีรถมาไหมดูรถด้วย
ไม่มีย้อนมา
โอเคไม่มีรถมา เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา อ่าเซเว่นกัน ได้แล้วหมูปิ้งพี่น้อง <laughs> ให้ลุงป้านาอาดูสิอ่ะรอแม่ก่อนรอแม่ก่อนเดี๋ยวล้มแล้ว เพิ่นให้ลุงป้านาอาเบิ่งของเล่นเพิ่นพี่น้องเข้าเซเว่นนะแม่บอกให้เอาก็หยิบปั๊บเราได้แล้วอันเพิ่นอยากได้เลย พี่น้องเอ้ย โดนๆซื้อให้ดอก ถ้าแม่บอกให้เอาก็ให้ดิเนาะเด็กน้อยแล้วก็เด้ เนี่ยได้หมูได้ซื้อมาม่านำพี่น้องเข้าเซเว่น อะไรข้าวเหนียว หมูปิ้งนำ รอแม่ด้วยลูกร้าน ร้านครับ ปวดท่าแม่เลย ระวังเดินริมๆด้วย ร้านได้ อย่าไรหูไรตาเด้อพี่น้องค่ะขอโทษหลายๆจับกล้องปิ้นเร็ว ไม่กดลูกไม่กดไม่กดทำไม เดี๋ยวพ่อตื่นนะ พ่อนอนอยู่ เอา <laughs> เปิดประตูเข้าไปแล้วพี่น้อง <laughs> เปิดประตูเข้าไปแล้ว ไป พี่น้องค่ะ ขอโทษหลายๆสาบุญ ปิ้นกล้องเร็ว พี่น้อง สบุญมากพี่น้องมีประตูน้อยๆให้ ออกมองนี่นำพี่น้อง <laughs> ถึงแล้ว รอแม่ก่อนลูกเดี๋ยว ดอกไม้กันเดี๋ยวพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง ครับลูก จะเอ๊ะ จัดไปถึงมือเศร้าละนิดละหน่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> จัดไปมือละเศร้าละนิดละหน่อยพี่น้อง โอเคโอเคไม่ใส่รองเท้าไม่ต้องลงมาเลยลูกไปใส่รองเท้า ไปใส่รองเท้ากัน โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้สิยาวหลายเลยเด้นี่พี่น้องขา มาบ๊ายบายลุงป้าน้าอาก่อน คลิปนี้สิยาวหลายโพดแล้วพี่น้องมามาบ๊ายบายลุงป้าน้าอาสวัสดีครับแล้วหรอ แล้วอันอันครับ อันเอ้ย มานี่ก่อนอาจจะไปไหมนี่จะกินหมูปิ้งไหมอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับนะอ่ะพี่น้องบ๊ายบายเด้อพาลูกชายย่างไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมาแล้วก็ไปซื้อ มาม่าอยู่เซเว่นนำพี่น้องค่ะ <laughs> หน้าหมู่บ้านนี่แหละพี่น้องค่ะโอเคเนาะบ๊ายบายทุกท่านขอบคุณทุกการกดติดตามรับชมเด้อพี่น้องค่ะมือก็หิ้วของอยู่บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายค่ะ